พระเจ้าค่ะ
นำพาตัวมัสวินมาบัดเดี๋ยวนี้
องค์มัสวินขึ้นเฝ้าแล้วพระเจ้าค่ะ
ไม่มาดิมาดิเงินไหมมึงยิ้มทำไมกูตบแม่งเลย
มีอะไรมึงเล่าให้กูฟังกูไม่รู้เรื่อง
มัสวิน
พระเจ้าค่ะ
มีความสุขหรือไม่กับการประพาสป่า
เป็นยังไง
มีความสุขดีพระเจ้าค่ะ
ใครใคร มันเป็นยังไง
ลูกคงจะมีความสุขเฮ้ยอะไรกันเนี่ย
บอก มันไม่มาถามหนูอยู่เนี่ยมันจะถามมันสารแหน่นะ
อยากรู้
อืมน่ะ
เดี๋ยวค่อยถามได้หรือไม่
กู
ได้จ้ะ
กูรู้มึงรู้แค่นั้นแหละ
โอเค แต่ถ้าเกิดกูรู้แล้วโลกรู้
ไม่เป็นไรกูชอบ
ลูกคงมีความสุขเสียจนลืมอะไรบางอย่างมีหญิงสาวที่น่าสงสารเดินทางตามหาคนรัก หญิงสาวคนนั้นชื่อดำดงดำดง
เจอ
พิจารณาทีสิลูกว่าบุรุษผู้นี้ใช่มัสวิน
ได้
คนรักที่หนูตามหาหรือเปล่า
โอ้โหคิดถึงว่ะ เพลงอีสานเพลงอีสานเลย
เออเพลงขวัญใจมาเลยจ้า
โอ้โหเต้น
แซ่บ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 ไม่เจ็บไม่แซ่บแซ่บก็ถึงสวงแซ่บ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 ไม่เจ็บไม่แซ่บแซ่บก็ถึงสวงเติมเนยเติมเลือดเติมเนยเติมเลือดสู่ของไอ้เติ้ล จะแปดเดือนแล้
โอ้โห
ว
ไอ้ไอ้เฮ้ย
อ๋ออ๋อ
เฮ้ย
อ๋ออ๋อ
มึงไปฟังมาจากใครไม่ใช่กู มึงฟังมาจากใครอ่ะ
เออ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 ใช่มึงใช่มึง
บ้าปะเนี่ย ไม่ใช่เออ ก็พูดเดี๋ยวแม่เขาก็ซื้อเชื่อคนที่เขาแอบชอบกูก็ไม่ไม่
เออ เออ
ไม่ใช่
เออเออไม่ใช่มึงไม่ใช่ไม่ใช่ ห้ามแซวห้ามแซว เออเอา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 ไม่ใช่เอา
ใช่ไหม
เออเอาเอาไม่ใช่ไม่เอาไม่ใช่บอกไม่ใช่ไม่ใช่
นะ
เออเอ้ยเอ้ย
เออไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าเกิดรักกูมึงไม่ต้องพูดถึงได้ไหม มึงมาไม่ใช่ไม่ใช่กูว่าเขาคิดว่าใช่
ดำดง
เจอ
เจ้ามาตามหาข้าทำไม
หนูมาตามหาเนี่ยเพราะว่า คือเราเป็นแฟนกันถ้าเราเป็นแฟนกันปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมาตามหากันได้
ข้าเนี่ยนะเป็นแฟนเจ้า
เจอเจอเจอ
ไม่ใช่มั้ง ข้ามีคนรักของข้าอยู่แล้ว
ก็นี่ไง
แล้วข้าเป็นแฟนของเจ้าเจ้ามีสิ่งใดเป็นเครื่องยืนยัน
นี่คือแหวน
ฮะ
เนี่ย เพลงยี่หวาเพลงยี่หวา เอ้า
เฮ้ย เพลงเพื่อนรักครับจำได้ดี
เพื่อนอะ ขวัญใจท้องแล้วแม่จ๋า วันทาธนาเวที วันนั้นละไอ้เต้ยละสิ เจอพอดีอยู่ที่นาวามจนป่านนี้แล้วมันก็ไม่ยอมรับโอ้ยไม่รู้จะกลับไปถึงไหนวาม ชีวิตไอ้เต้ยนั้นมันเกิดมาเป็นพ่อน้องยี่วาถือว่าชัดเจน
นี่เรื่องราวชีวิตมันจบด้วยเพลงเดียวเลย
เธอร้องได้ยังไงอ่ะ
เจ๋อ
เธอร้องได้ยังไงเนี่ย
ไม่รู้มันไปเรื่อยไปเปื่อยของมัน นึกถึงชีวิตน้องแล้วก็ร้องจ้ะไม่มีอะไรยาก
ร้องจนกูเป็นจริงให้ได้อะ
อ่ะอ่ะอ่ะโอเค โอเคกูสงสารเมือง
ไม่ใช่แก แกก็บอกเข้าไปที่ว่าไม่ใช่คือไม่ใช่
หนู
เดี๋ยวคนเออคนที่เพื่อเขามี เอฟ สอง เอฟ ซี เผื่อ
เออ
สาวๆแอบชอบฉันเดี๋ยวเขาผิดหวัง
เออเออเออ ทุกคนฟัง
เออ
ทั้งหมดนี้ฟังในฐานะที่ นุ่นเป็นเพื่อนรักของขวัญ
พูดเออ
รู้ทุกอย่างในชีวิตของเพื่อน
เจ๊ อืม
ขอ ยืนยัน ว่า
ไม่ไม่ใช่เรื่องจริง
ใจ เออไม่ต้องเชื่อไม่ต้องเชื่อไม่สงสารน้องไม่ต้องเชื่อไม่ต้องเชื่อ นั่งอยู่กับที่เฉยๆก็ตีอยู่แล้วนั่นน่ะ
ใคร
โอ้โห
ใครมาวะ
แม่ไงมึงไม่เห็นนะแม่
ตื่นแล้วเหรอ เฮ้ยตื่นไวจังวะ
ไฟดับบ่อยอะตื่นบ่อยอะดิ โอ้ เอา เอา เอาไง
แม่แม่อันนี้แม่ขอแม่ขอ
จะขอมาก็ต้องจัดให้หน่อยนึง
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย นกแอบแอบบินข้ามกองไฟ เอาบัดนี้ไอ้ต้นเด้อไอ้ต้นเด้อเป็นพอยีวะเด้อเด้อเป็นพอยีวะล่ะใครไม่เชื่ออะไรก็แล้วแต่เด้อแล้วแต่แล้วแต่เด้อแล้วแต่แล้วแต่เด้อจริงๆบ้าไอ้ต้นพอยีวะไอ้ต้นนั้นเป็นพอยีวะไอ้ต้นเป็นพอยีวะแล้วเกิดมาเลยเป็นพอยีวะ แม่ขอมา กูเหนื่อยเหนื่อยป่ะพี่
เอ้ย แม่
กูเต้นเหนื่อย
กูก็เหนื่อย
โอ้เหนื่อยที่กูร้องอ่ะ
เหนื่อยใจกับมึงอะ กูไม่รู้พูดปากเปียกปากแฉะว่าไม่ใช่กูคิดเขาคิดว่ากูจนได้อะ
เอ้าเอ้าดูมึงเสียอาการไหม
มันได้เสียอาการก็เนี่ยมันก็ต้องโมโหกันบ้างเนี่ยพระองค์ท่านแก้ข่าวให้กับกระหม่อมทีพะยะค่ะ
ดู ดูดูอ่ะอ่ะอ่ะทุกคน แล มึงแลแม่บอกให้แล
ใคร
หมอลำไปถ้ามึงอยากจะแก้ข่าวมึงไปแก้ อ้า
โอ้
วนกแอบแอบินข้ามกองไฟ ผู้ใดไฟใหม่ ไปอยู่บ้านฉัน ซอย เอาลองสะ
ร้องตอนไหนเนี่ยเอาเลยนะ
ตุ้ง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 
อ่า อ้าวบัดนี้สิมาแก่ขาวเด้อแก่ขาวไม่ใช่คนเด้อไม่ใช่ที่ไม่ใช่ค่อยเด้อที่ไปบัดเจอไม่ใช่ค่อยจะไปเรื่องสั่นสั่นสั่นยังไม่ยาวยาวยาวแล้วไม่ยาวรู้นะนะไม่ใช่แล้วไม่ใช่ที่นานาหวานแล้วก็ไม่เคยไปเด้อนาหวานแล้วก็ไม่เคยไปนอนบ่ได้ใครใครก็ฮูถามแนทดูแนทบอยบอกใดถามนุดูนุกก็บอกใดไม่ใช่กูเด้อไม่ใช่กูไม่ใช่กูเด้อไม่ใช่ก
เออ
เป็นูไอ้ต้นเลยเด้อที่นั่นน่ะนาวามันไปไม่ได้นาวามันไปไม่ได้ตอนนั้นมันไปแล้วก็พอยี่หวาเกิดมาเป็นคน
กูไม่ได้ไป พี่ฟ้าไม่ได้ไม่ไปไปไม่ไหนไม่ไม่ได้ไปคืนนั้นยังไงฉันนอนกลับบ้าน
ย้อนไปจักเดือนเลยก็พอยี่หวา
กูไม่ได้ไปกูนอนกลับบ้านแล้วกูนอนบ้านแล้วกูนอนกับแม่กับ
นี่ ตอนนั้นแล้วมันไปมันไปจริงๆเด้อแม่
กูไม่ได้ไปเด้อ
นาวาแล้วก็เกิดเกิดมาแล้วเป็นพ่อยี่หวาเกิดมาแล้วเป็นพ่อยี่หวายี่หวาแล้วเกิดกันนั้นยี่หวาแล้วมันเกิดกันนั้น
กู กู โอ้ยหมาสี่แม่มึง
เอา ไม่ลองไปหรอเติ้ล
ลองสู้ไม่ได้
สวมหนามึง อีงู
ดำดงเจ้าจะมาตามหาข้าทำไมเนี่ย
เจอ
โอ้โห ถ้าเจ้าเหนื่อยเจ้าก็กลับบ้านไปก่อนก็ได้
ไม่
เพราะข้าอยากจะบอกเจ้าว่าข้าเนี่ยไม่ใช่คนรักของเจ้าหรอกดำดง ข้ามีคนรักของข้าอยู่แล้วเขาคืออินทิรา แต่ข้าไม่รู้ว่าแหวนวงนี้ มันมาอยู่ที่เจ้าได้เยี่ยงไร เจ้ามาจากไหน ดำดง
ก็มาเธอเป็นคนให้
ข้าไม่ได้ให้เจ้า
ให้แล้วไม่ให้มันจะอยู่ในมือได้ไง
ข้าให้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าอินทิรา
ชีวิตนั่นนะ
ข้าไม่ได้ให้เจ้าไง
เกิดมามันจะอยู่ในมือได้ยังไง
ข้าบอกว่าไม่ได้ให้ให้
เฮ้ย ไม่เว้นช่องไฟให้กูฟังเลย